โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มา รีวิวพร้อมแจก map เมืองหินนะผม ผมขออนุญาตเจ้าของ map แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของ ช่องที่ว่าผมไปโหลดมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตนำลิงก์ช่องไปแปะไว้นะผมสำหรับคนที่จะโหลดก็ต้องเข้าไปโหลดในลิงก์ของช่องของเขานะผม คือ ผมตัวผมแค่ลิงก์ช่องมาคือผมขออนุญาต คัดลอกลิงก์ช่องมาถ้าว่าใครจะโหลดก็ต้องไปโหลดในช่องเขานะ ก็เหมือนกับคลิปเมืองญี่ปุ่นนะผมคลิปเมืองญี่ปุ่นที่ว่า มีเซเว่นครับผมถ้าว่าใครจะโหลดก็ต้องไปโหลดในช่องเขานะผม ก็ผมขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะผม ผมบอกก่อนนะถ้าใครจะโหลดก็ต้องใส่รหัสด้วยนะผม ใส่รหัสก็คือต้องเอาไปแตกควายครับผม แตกควายก็ทำเหมือนกับ map เซเว่นเลยแต่ map เซเว่นคือเรากดแตกควายนี่มันก็แตก ให้เลยแต่ถ้าเป็น map นี้นี่เรากดแตกควายมันต้องใส่รหัสนะผม รหัสถามผมว่ามีกี่ตัวมีอะไรมั่งก็ผมบอกแล้วนะครับ ให้ไปดูในช่องครับผมคือ ให้ไปดูในคลิปครับผม ว่า มีรหัส กี่ตัวรหัสเขาไว้ตรงไหน ก็คือตรงไหนสมมุตินะคลิป5นาที ให้ไปดูตั้งแต่นาทีแรกจนถึง จบคลิปเลยนะเพราะบางคลิปนี่เขาจะไว้ตรงกลางคลิปเอาไว้ต้นคลิปเอาไว้ปลายคลิปเอาไว้เหมือนจะพูดนะคลิป5นาทีเขาไว้ที่ นาทีที่2นาทีที่3มันเนี่ยก็คือว่าแล้วแต่คลิปนะผมก็ให้ไป โหลดได้ครับผม map นี้ผมบอกก่อนนะถ้าตอนเล่นนี่พอเราเข้า map ปั๊บนี่เราต้องวิ่งหานะว่า map เมืองนี่เมืองหยินนี่อยู่ตรงไหนครับ บาง map นี่พอเรา โหลดปั๊บเราเข้าเกมปั๊บนี่มันจะมีมาเลยแต่บาง map นี่ตัวเรามันต้องวิ่ง ต้องไป วิ่งหาครับผม เพราะ map นี้นี่มันต้องอยู่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณกลางๆ map นะก็คือเราต้องวิ่งหานะผม ก็เดี๋ยวตัวของผมว่างแล้วเดี๋ยวตัวผมทำคลิปสอนนะ คือทำคลิปสอนว่าจากที่เราเริ่มเข้าเกม เริ่มจากเข้าเกมแล้วเราวิ่งจาก เริ่มเข้าเกมมาถึง map ไอ คือเราวิ่งจากต้นเกมมาจนถึง เหมืองแร่เราวิ่งทางไหนครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวตัวผมจะทำแยกไว้นะคือคลิปที่ว่าพามาเหมืองแร่ ไอ้คือคลิปนี้ผมทำไว้นี่ผมทำไว้สำหรับแจกครับผม แจกไอ้คลิป เหมืองแร่ครับก็คือเป็นตัวแมปนะตัวคลิปนี้ผมมันทำแจกคือผมมันทำแจก มอดเสริมนะ แต่ถ้าว่าคลิปที่ว่าพามาจากต้นเกม มาเหมืองแร่นี่มาทางไหนเดียวนั้นตัวผมจะทำคลิปแยกครับผม ก็ที่ผมพูดนี่ หวังว่าคงเข้าใจนะคือคลิปนี้ผมก็ทำเป็นคลิป แจกมอดเสริมก่อนเดี๋ยวคลิปหลังผมก็ไปทำคลิปที่เริ่มจากเข้าเกมปั๊บจะขับมาเหมืองแร่นี่จะขับทางไหนครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิป แยกไป เพราะถ้าทำคลิปเดียวนี่ บางทีมันมั่วครับว่าระหว่างโหลดเข้ายังไงทำยังไงเดี๋ยวมันมั่วครับคือว่าผมก็ทำคลิปแยกไปเป็นคลิป ดีกว่า ก็คลิปนี้นี่นะ เหมืองแร่นี่ตัวเราก็คือว่าคล้ายๆกับ มันจะเป็นฉากเฉยๆนะครับมันจะไม่สามารถโหลดหินหรือว่าทำอะไรได้นะคือมันแค่เป็นตัวคล้ายๆกับ มันจะเป็นคล้ายๆกับโรงหินเฉยๆครับ แต่ถ้าเป็นเกมฟาร์มเกมอื่นนี่คือมันก็สามารถโหลดหินลงในรถกระบะได้ครับก็คือ ลงในกระบะได้หรือว่า เราก็เอาไปส่งอะไรได้แต่เนี้ยคือมันตัวเกมบัสนี่มันก็เป็นแค่มอดเสริมก็คือแค่ภาพประกอบนะ คือแค่อาคาร ประกอบเฉยๆครับผม เอาไว้สำหรับเอาไว้วิ่งถ่ายรูปหรือว่าวิ่งมาเล่นหรือว่าวิ่งเที่ยวครับผม นี่ครับ ผมขออนุญาตเจ้าของรถ คันนี้ด้วยนะผมก็ไปโหลดมาเพิ่มครับผม ไปโหลดมาจากช่อง YouTube ครับผมขออนุญาตเจ้าของ ช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ผมขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะผมคันนี้ก็เป็นรถ ฮีโน่นะผม ก็คันนี้ชื่อถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะผมน่าจะเป็นรถกำนันนัดไหมผมถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะผมชื่อตรงที่เก็บนะคือตรงเก็บตรงที่หมวกอะ คันนี้ก็เป็นรถ18ล้อนะผม18ล้อล้อดำนะ เป็นรถหัวลากครับผม ก็คือรถพ่วงกับรถหัวลากเนี่ยมันผิดกันนะ ถ้าพ่วงเนี่ยก็คือพ่วงแม่พ่วงลูก แต่ถ้าเป็นหัวลากนะก็คือ ตัวรถกับตัวลากนี่คนละตัวกัน ก็คือเป็นลากนี่มันก็มีอยู่หลายแบบนะ ลากเทงลากตู้คอนเทนเนอร์ลาก พื้นเรียบ ลากพื้นก้างก็คือมันก็มีหลายแบบครับหรือว่าลาก ถ้าผมพูดผิดผมขอไปด้วยนะผมน่าจะเป็นลากเทนเนอร์ไหมที่ว่า ไอ้ลากพวกรถแมคโครรถ ก็คือลากพวกหรือว่ารถที่หัวลากเอาไว้ลากรถกระบะ รถเก๋งก็คือคล้ายๆกับ รถที่ว่า มันทุกรถนะผม นี่นะคันนี้ก็เป็น ฮีโน่สีเขียวครับ เดี๋ยวตัวผมก็พาวิ่งเที่ยว เบื้องต้นก่อนนะว่ามันมีอะไรมั่งครับในเมือง เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องข้างนอกนะผมจะเป็นกล้อง สำหรับคนไหนที่เล่นแล้วภาพกระตุกนะครับคือตอนนี้ของผมภาพกระตุกเพราะว่าตัวของผมมันใช้ตัวไอ ตอนนี้ตัวผมมันใช้ภาพสูงอยู่ครับคือภาพปรับภาพไว้สูงอะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง ค้างครับแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง ที่มันค้างมันเพราะว่าตัวผมปรับภาพไว้สูงครับ ที่ว่าผมปรับภาพไว้สูงนี่หนึ่งก็คือผมจะได้รีวิวแมป รีวิวรถครับ ภาพมันจะได้สวยแต่ถ้าปรับต่ำนี่ภาพมันไม่สวยครับแล้วก็รถดูแล้วรถมันก็ ไม่สวยครับผมตอนถ่ายรูปก็คือภาพ มันก็ไม่สวยเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดทิ้งก่อนนะผม เพราะเมื่อกี้ตัว ของผมก็ ลืมไปว่าผมมันต้องไปปรับรถก่อน คือไปปรับภาพ รถ รถสเปคภาพก่อนถ้าว่าอยู่ๆขับเลยนี่ค้างครับผม คือตอนนี้ตัว ผมมันโหลดมาแล้วนะ ผมโหลดมาแล้วครับมันก็เลย เดี๋ยวแป๊บนะผมแป๊บนะ เดี๋ยวตัวผมขออนุญาต เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้ ปรับภาพมา เอาเป็นแบบนี้ดู ก่อนนะว่า มันได้ไหม นี่นะ รูปแมปมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆกับภูเขาแล้วก็ทางขึ้นภูเขานะตัวปอกของตัวไอ้นี้นะผม แล้วก็กดเข้าไปครับผม แป๊บนึงอาจช้าหน่อยนะพอดีตัวผมติดธุระอยู่นิดนึง ที่ว่าผมทำแล้วผมคาไว้ เดี๋ยวบางคนว่าคลิปค้างหรือว่าตัวผมทำค้างเมื่อกี้ผมเดินไป ธุระครับ ไอ้นี้ที่ว่าผมปัดทิ้งเข้าใหม่นี่เพราะว่าของผมค้างเมื่อกี้ตอนที่ว่าผมจะไปปรับภาพนะ ผมบอกแล้วนะมันต้องรอแป๊บนะครับผม มันก็เหมือนแมป ญี่ปุ่นนะผมที่กดเข้าแล้วก็มันค้างนะผม นี้ตัวนี้ก็เป็นภายในนะผมเมื่อกี้ตัวผมก็ลืมรีวิวให้ดูภายในครับผม ภายในห้อง คนขับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับกล้องนอกครับผม มันจะได้มองเห็นรอบๆด้วย ส่วนรถที่จอดอยู่ตัวเราก็ ไม่สามารถขับได้นะผม คือเราขับได้เฉพาะรถเราที่เราเอามานะ จะเป็นตัวพ่วงหรือว่ารถพ่วงนะครับเวลาเลี้ยวนี่ ถ้าว่าเลี้ยวถอยหลังนี่ถ้าเราหักไปทางขวานี่ตัวลูกจะไปซ้ายนะผม หัก พอตอนเราหักไปขวา ก็คือว่ามันจะ สลับกันตัว หัวลากนะ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับกล้องนอกครับผมจะได้ดูให้ดูด้วยว่า ในตัว แมปเสริมนี่มันมีอะไรมั่งครับผม จะดูภาพปวดหัวตัวผม ขออภัยด้วยนะครับ ความแรงของรถแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันนะรถบางคันนี่จะช้าครับคือรถจะอืดนะ แต่บางคันนี่ก็แตะนิดเดียวก็พุ่งนะครับผม มันแล้วแต่ เรียบร้อยครับผม ว่ามันแล้วแต่ตัวไอ้ หมดรถด้วยนะ นี่ครับบางรถนี่สมมติว่าเราขับแล้วเราขึ้นเนินแล้วอยู่ๆเราเบรกนี่มันก็ขึ้นไม่รอดนะผมแต่บางคันนี่ก็ยังขึ้นรอดอยู่ครับ ผมย้ำนะครับ ให้เราดูนี่ให้เราดูปกตินะเวลาเราขับมานี่เราจะขับมาทางดินนะผม แป๊บนะครับผมแป๊บนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ขับแป๊บนะครับผม รถนี่ก็มาจอดอยู่ทางออกพอดีครับผมนี่ปกติที่ว่าผมขับมานี่ผมจะขับมาทางดินนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขับภายในก่อนนะผม มันจะได้มองเห็นด้านในด้วย เดี๋ยวแป๊บนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขับไปที่แมปไอ เหมืองหินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับ รถก่อน นี่นะครับเวลาขับมานี่ย้ำนะครับให้เราสังเกตขวามือนะผม เดี๋ยวคลิปมันเดี๋ยวตัวของผมจะไปทำคลิปแยกให้ ว่าขับมาทางแมปเหมืองนี่ขับมาทางไหนครับผม ขับมาแล้วก็ด้านหน้าเหมืองนี่มันจะมีรถ ก็หน้าเป็น6ล้อนะผมเป็น6ล้อของอินโดนะผม ที่ว่าหลังคามันจะเป็นเหลี่ยมๆครับผม แล้วก็ ให้เราสังเกตมันจะมี รถแมคโครเยอะครับผม กับรถดำนะผมรถแมคโครสีเหลืองนะผม กับรถดำขาว น้ำเงินนะผม จอดอยู่ปากทางครับผม นี่ครับมันจะเป็นแมปลงมา แต่ทางวิ่งที่ว่าเริ่มจากตัวเกมเร็วมา มันมาจาก เกมมันวิ่งทางไหนนี่เดี๋ยวตัวผมทำคลิปสอนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องหนึ่งครับผม ถ้าแบบโน้ตมันจะมองยากไอ้ตอนขับมันจะกะเลี้ยวยากครับผม นี่ครับเห็นไหมคือมันจะมีอยู่ แค่นี้นะผมนี่ ก็สำหรับคนที่เอารถดำมาก็มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ถ่ายรูปตอนที่เราดัมนี่หรือว่าไปถ่ายรูป ไอ้ตรงที่โหลดของก็ได้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับผมตัวผมก็ลืมรีวิว ไอ้ลูกเล่นของรถนะเมื่อกี้แป๊บนึง นี่นะผม หนึ่งนี่ก็คือยกดัมนะผม ยกดัมสองนี่ก็เป็นตัวเอาขาตั้งลงนะผม เอาขาค้ำของตัวรถนะเอาขาค้ำของตัวลูก ที่ว่าเหมือนกับจะถอด ตัวแม่ออกอ่ะมันจะมีขาตั้งอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นรถ หัวลากนะคือถ้าว่าจะถอดมันจะมีขาตั้งคู่อยู่ นี่ครับก็คือก็สามารถขับมาถ่ายรูปได้ครับผมถ่ายรูปหรือว่าขับมาเที่ยวได้ครับผม ก็โอเคครับคลิปนี้ตัวผมก็ขออนุญาตจบไว้เพียง เท่านี้นะครับเพราะเมื่อกี้ที่ว่าผมปัดทิ้งเข้าใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะว่าของผมค้างครับคือค้างยังไงก็คือมันค้างอยู่แบบพันนี้คือเราอัน ก็หมุนไม่ได้นะตัวเราปรับอะไรไม่ได้คือมันค้างเพราะว่าตัวผมปรับภาพไว้สูงครับ นี่นะผมมันไปปรับภาพไว้สูงครับเมื่อกี้ผมไปปรับไว้หมดเลยถึงก็มันเลยค้าง ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนว่าโหลด เสร็จแล้วเล่นจากตอนที่เริ่มต้น มาถึงแมปเมืองเล่นี่ก็จะมา วิ่งทางไหนครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมไปเจอกันคลิปต่อไปครับ